ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย <laughs> สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนนะครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer 2024 นะครับ มาวันนี้เดี๋ยวเรามาทำ challenge ง่ายๆกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือ ทุกคนน่าจะทราบดีนะครับว่าในลีกเนี่ยเล่น 15 นัดนะ ยังไม่รวมพวกบอลทงบอลถ้วยนะ ถ้าเราเล่นครบไปทั้งหมดเลยเนี่ย เราจะได้เงินกี่บาท <coughs> ตอนนี้เงินที่ผมมีอยู่เนี่ย 1,023 บาทนะ แล้วผมเล่นในลีกไปแล้วด้วย นัดหนึ่ง นัดเปิดฤดูกาลนะครับ เมื่อกี้เจอกับมาดริดนะครับ ราชันชุดขาว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 1 ฤดูกาลเราจะได้เงินกี่บาทนะ อันนี้หมายถึงว่ารวมการดูโฆษณาทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ดูซิว่าจาก 1,023 บาท มันจะได้เพิ่มขึ้นมากี่บาท ไปเลย นัดต่อไปเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ตัวเหรอ ตัวผู้เล่นเอาแม่งชุดนี้แหละเอามา ไม่ต้องไปสนใจละ โอเค ไป เล่นในบ้านนะ ถ้าเล่นในบ้านเราก็จะประมาณ 200 ถ้าดูโฆษณา โอเค ให้แอตเลติโกมาดริดใส่สีนี้แล้วกัน แม่งอย่างกับแบ็คเบอร์โลเวอร์ ก็โมราต้านะครับกับกิสมันนะฮะศูนย์หน้านะ ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับ มาในแผน 3-5-2 โอเค ของเราก็เหมือนเดิมนะ 4-2-1-3 เมสซี่เป็นตัวรุกนะครับวันนี้ เพราะถ้านั่งจะเป็นตัวสำรองอะไรวะ ไปลุยต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่สนามเนกาลอนสเตเดียมนะครับ วันนี้เนกาลอนยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมตาหมีครับ จากประเทศสเปนนะฮะแอตเลติโกมาดริดนะฮะ วันนี้มาในแผน 4-2-1-3 นะครับ มีการเปลี่ยนหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับทางด้านของเนกาลอนยูไนเต็ดทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับ มาในแผน 3-5-2 ครับ ตัวเขาหวังครับ โมราต้าและคิสมันนะนี่ครับ เมสซี่สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ เจ้าบ้านนะครับ บุกจากซ้ายไปขวา มาตั้งกันที่ซาก้า มาที่รูดิเกอร์ เล่นในบ้านยังไงก็ต้องบุกครับ แผนเป็น attacking อยู่แล้วนะครับทางด้านของเนกาลอนยูไนเต็ด รูดิเกอร์มาที่คิมินแจ เอาแล้วไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับคิมินแจไปพลาดแบบนี้ต้องแก้ไขครับกิสมันยังไงโมราต้าหลุดแล้ว โอ้โห เจ้าเซโร่ยังอยู่ครับ ต้องเคลียร์ทิ้ง โอ้โห โชคยังดีครับ จังหวะนี้ทางของเนกาลอนยูไนเต็ดฮะ เกือบไปแล้วครับ คิมินแจมาตั้งที่โรดี้ โรดี้คืนกลับไปที่คิมมินแจ ออกมาทางนี้ให้เทน speed แล้วมองแล้วเทนเปิดไปฮาลันไม่ตรงกรอบ 45 ทีหลังครับ เริ่มแล้วนะครับ แอตเลติโกมาดริดครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ครึ่งแรกเสมอกันอยู่0-0นะครับแหมโอกาสยิงของเนกาดอนยูไนเต็ดก็น้อยด้วยนะครับ ทำเกมกันไม่ดีครับ ดิแคทไรท์แทงมาที่เวเนสจูเนียร์ป้ายขึ้นมาให้ฮาแลนด์แตะหนึ่งทีเข้ากรอบเขตโทษเอี้ยวตัวยิงเรียบร้อยครับประตูขึ้นนำของเนกาดอนยูไนเต็ดครับ นาทีที่54ครับแม่ขออภัยจริงๆครับแม่วันนี้ สติสตังไม่พร้อมฮะโอ้โหแต่อยากทำคลิปนะแม่ หลุดแบบสุรุ่ยสุร่ายจริงๆครับแม่การพลาดขออภัยจริงๆนะทุกคน มาที่เทรนต์ทะลุช่องมาเลยครับมาแล้วครับบุกโยซาก้าเปิดด้วยเอพุ่งพุ่งฮาลันโอ้โห ยานโอบรักครับ จะเซฟอะไรขนาดนั้นครับเนี่ยแม่ ทำขึ้นมาดีแล้วนะครับดูครับนี่ฮะโอ้โห ไปตรงตัวครับ ต้องเราไม่เล่นสั้นหรอกเปิดแบบนี้เลย มานี่ ฟืดตึ้ม เรียบร้อย <laughs> ลูดิเกอร์ นี่ อันนี้มันก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเล่นสั้นแล้วเราเปิดแบบนี้มันจะดึงผู้เล่นของฝั่งตรงข้ามอะ ไปปิดมุมอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเปิดแม่นจริงอ่ะอันนี้ได้เปรียบนะครับสูตรเนี่ย อันนี้ผมก็พยายามฝึกซ้อมอยู่นะครับลูก corner มันเปลี่ยนไปจริงๆ ใน Dream League อ่ะ corner จาก 2023 ใช้ยังไงอ่ะใน 2024 ตอนนี้เริ่มใช้ไม่ได้ละ เริ่มจะเอะใจละต้องไปฝึกซ้อมนะครับ ผมก็ฝึกซ้อมมาในช่วงหนึ่งแล้วแหละ เบ็ดเสร็จดูโฆษณานะครับได้ตังค์เพิ่มมานิดนึงนะจากเมื่อกี้นะ 1,023 บาทปะรอบแรกที่เราก่อน เริ่มเกมนะครับตอนนี้เพิ่มมาเป็น 1,237 บาทโอเค นี่แหละ คอนเทนต์นี้ มันจะเป็นยังไงสิ โอ้โห15 นัดเลยนะเล่นแบบยาวๆเลยนะครับแต่ว่าทุกคนอาจจะไม่เห็นทุกช่วงทุกตอนนะแต่ผมจะ พยายามไม่ซื้อตัวแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำหนึ่งฤดูกาลเต็มเนี่ย จะได้เงินสักกี่บาท แต่สนามก็ไม่ได้ดีมากนะครับทุกคนหมายถึงว่าไอ้เนี่ยไอ้พวก commercial มันก็ยังไม่เต็มนะแค่3 ดาวเองนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเล่นในบ้านมันก็จะได้ประมาณ200ถ้าดูโฆษณาด้วยนะ ดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่นะ ครับทุกคนไปต่อครับนัดที่10แล้วนะจ๊ะที่เราเล่นมานะครับตอนนี้นะครับเงินเพิ่มมาเป็น 4,000 กับอีก9 บาทนะครับจากของเดิมเท่าไหร่ 1,023 นะครับ เบ็ดเสร็จบวกเพิ่มมา 2,986 บาทโอเค นัดที่10นะเจอกับสเปอร์ ต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่สนามเนกาดอนสเตเดียมนะครับนัดที่10ในลีกนะครับวันนี้นะครับเนกาดอนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ นัดที่10จะเป็นยังไงนะครับแม่ ทำ challenge นะครับหนึ่งฤดูกาลนะจะได้เงินกี่บาทนะครับเบ็ดเสร็จนะครับรวมโฆษณาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับของรางวัลทั้งหมดนะครับที่เราทำได้นะ ไป เริ่มเกมครับ45ทีแรก บูโน่ออกมาที่รูเบนดิอาสมาที่เจโอนันเดสมาที่ซอน เจอทีมเก่านะครับซอนเทอร์มิน ที่รูดิเกอร์ครับ เทรนต์ออกมาให้โรดิโก้แทงมาทางนี้เอ็มบัปเป้ speed มาแล้วเบียดมาได้ไหมได้ไหมยังได้อยู่ ยังได้ครับมาที่โรดิโก้เข้ากลางมาโรดี้จบแล้วยิงโอ้โห ถากออกไปครับแม่โอ้เปิดเกมขึ้นมา ไม่ดีมาที่บูโน่มาแล้วครับบูโน่เฟอร์นันเดสแผงนิดไหมมาแล้วครับ เอ็มพับเพ่ เรียบร้อยครับนาทีที่14ครับเด็กกระโดดเด็กขึ้นนำแล้วครับจากเอ็มบัปเป้ มาเล่นทางซ้ายนี่ก็ดูจะเก๊ๆกลางๆไปนิดนึง เราทุ่มไม่ดีครับจังหวะนี้เราเข้ากลางมาปั่นแบบนี้โอ้โหประตูที่เสมอของท็อตแนมสเปอร์ครับ โอ้โหจากเฟเคียครับ โอ้โหปั่นโค้งๆครับหนีมืออลิซอนนะนี่ครับต้องดูจังหวะนี้ครับทุ่มกันไม่ดีครับเด็กกระดอนยูไนเต็ดครับโอ้แล้วไหลมาแบบนี้ปั่นแบบนี้โอ้โหหมดจดจริงครับประตูนี้ เอาครับประตูตีเสมอครับนาทีที่21ครับของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ทีมเยือน เทโอเดนเดสมาให้บูโน่เอาตัวรอดมาได้เอปเป้มาที่ซอน ซอนมองแล้วตัวในวิ่งมาแล้วครับโรดิโก ถึงไหมเรียบร้อยโอ้โห โดนตีเสมอเร็วก็นำเร็วครับทางด้านของเน็กกระดอนยูไนเต็ดครับแต่ไม่ดีครับเข้ามืออลิซอนอลิซอนมองทางขวา เป็นโรดิโกถึงไหมถึงครับมาแล้วครับนี่ครับจังหวะเปิดบอลแบบนี้ของอลิซอนแผงนิดอีกแล้วก้มหน้าซัดด้วยบีเรียบร้อยครับประตูที่2ของเจ้าตัวครับโรดิโก โอ้โหเป็นจังหวะเปิดเกมจากอลิซอนครับ นี่ครับ เปิดแบบนี้ครับ หลุดเลยสิครับแม่จะเหลืออะไร โอ้โหเริ่มครึ่งหลังมาครับเดวานถูกเปลี่ยนตัวออกครับ แม่ ตำแหน่งมันไม่ใช่ครับทำอะไรก็ไม่ดีครับ คูเชฟสกี้เพิ่งเปลี่ยนตัวลงใหม่เสียบอลแล้วจังหวะนี้โรดิโก้มองแล้ว มาที่เอ็มบัปเป้ speed มา ถึงบอลก่อนไหมไม่ถึงครับ คาริโอครับมาตั้งกันที่โปร ไม่ดีซอนมาแล้วซอนทัว เปิดด้วยซีโรยโรยมาแบบนี้โอ้โห นี่กดเปลี่ยนสกอร์แล้วนะครับเนี่ยแม่ โอ้โหแต่เอ็มบัปเป้ครับมงออกครับ ดูภาพช้าโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าภาพข้างหน้ามันจะเป็นความจริง ต่อส้นมาให้บูโน่บูโน่จดจ้องจ้องแล้วยิงโอ้โหต้องปัดทิ้งครับพิคาริโอแล้วเปลี่ยนอีก2ตัวครับของสเปอร์ฮะ บูโน่รับหน้าที่เปิดครับ คอนเนอร์พุ่งๆมาแบบเดิมมาที่ซอน ยังได้อยู่ไหม มาจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับทางของบูโน่เฟอร์นันเดสนะ เปิดขึ้นมาแบบนี้ไม่ดีบูโน่พลิกได้แล้ว โดนเสียบหน้าคว่ำลงไปผู้ตัดสินว่าอะไรดิซูมาพาบอลขึ้นไปเองก็ไม่ได้ครับจังหวะนี้มาที่เฟเกียมาที่เชยซอนไปตั้งกันมาที่วาเดเยนช้าเกิน แล้วยังไม่มีใครขยับครับข้างหน้าทางด้านของเนกการอนดิเจตเสียบอลเลยครับ พยายามที่จะไม่บูมบางทางด้านของเนกการอนดิเจตครับค่อยๆเซฟบอลขึ้นไปครับ นำห่างอยู่2ประตูครับเล่นง่ายๆครับไม่ต้องไปกดดันอะไร พูดถึง ไม่ต้องไปกดดันก็จ่ายบอล ส้นตีนเลยอะไรครับนี่ แล้วโรดี้แทงมาแบบนี้เอ็มบัปเป้หลุดมาแล้วครับก้มหน้าแล้วยิงด้วยบีเน้นๆประตูที่4ครับนาทีที่88ครับ จากเอ็มบัปเป้ เราจะค่อนไปกันต่อเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะใน Global Challenge Cup รอบ4ทีมสุดท้ายนะจ๊ะไปกันแบบว่องไวและรวดเร็วสีเสื้อเอาสีนี้เลยละกันนะจ๊ะไป ต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่เกม Global Challenge Cup นะครับรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับวันนี้แชมป์เก่าครับเนการาดอนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถึงกับต้องเปิดหลังคาออกนะครับ เกมมันกดดันนะฮะแม่ <laughs> ไม่น่าจะใช่นะครับ <laughs> ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ 4-1-4-1 ฮะ แผนวันนี้นะครับ ทางด้านของเนการาดอนยูไนเต็ดครับมาเหมือนเดิมครับ 4-2-1-3 45 ทีแรกครับเนการาดอนยูไนเต็ดเจ้าบ้านเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ครับบุกจากซ้ายไปขวา ฟานไดออกมาที่ฮาคิมี่มาที่เอ็มบัปเป้มาแล้ว speed มาแล้วมองตัวในเป็นเวเนซิอุสจูเนียร์เรียบร้อยครับนาทีที่5ครับ โอ้โหขึ้นทำแบบว่องไวจริงๆครับในกระดอนยูไนเต็ดจังหวะนี้ โอกาสเข้าทำครั้งแรกเป็นประตูทันทีครับดูครับ เน้นๆนะ ทำหน้าที่ทุ่มครับจาโกเซโลว่าไม่มีใครขยับฮะ ต้องมาตั้งกันที่คิมินแจ ออกมาที่วาจิฟันได ฟานไดตักมาแล้วยังไงครับโอ้โหต้องเคลียร์ทิ้งครับเอเดอร์สัน โอ้โหได้เป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้ในกระดอนยูไนเต็ดครับ ยัง1-0ครับจังหวะนี้แล้วฮาแลนด์ถึงบอลก่อนจากกระชากไม่ได้ซาลิบา มาตั้งกันที่เอเดอร์สันเกือบสั้นเกินไป เกือบไปแล้วไคลวอลเกอร์พาบอลตะลุยขึ้นมายังไม่จ่ายใครแล้วจ่ายจังหวะนี้สวยซะด้วยมาที่เดมเบเล่ความเร็วของเดมเบเล่ยังไงครับจะสุดเส้นไหมจะสุดเส้นไหมไม่ได้ไปคือที่ไคลวอลเกอร์มองแล้วยังไง ไม่ได้ครับบูโน่ขึ้นหน้าเร็วๆ ฮาแลนด์โอ้โหจบ45 นาทีแรกไปก่อนครับในกระดอนยูไนเต็ดครับนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่1-0ครับ เป็นเกมที่ดุดันครับ และกดดันไปในตัวครับแต่จังหวะนี้แจ็คกิลิตลงมาแทนกักโปฮะ มาที่จูเลียนอัลวาเรสรอเพื่อนขยับให้แล้วแทงมาทางนี้โอ้โหฝั่งไหนดักรออยู่แล้วครับ มาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เห็นแล้วครับทางซ้ายเวนิซูเนียถึงบอลโอ้โหลิ้นก็จะพันกันจังหวะนี้มาแล้วฮาแลนด์ยิงด้วยบีเรียบร้อย นาทีที่54ครับ เน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับหนีห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วครับ2-0ครับจากเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ ซิตี้ก็ยังไม่มีโอกาสได้ยิงครับเนี่ย พยายามสร้างสรรค์เกมกันอยู่ครับ หลังจากที่ ไม่มีฟิลโฟเดนครับแล้วมาแบบเดิมครับในกระดอนยูไนเต็ดถึงไหมไม่ได้เข้าไปกดดันอาเก้อ้าวไปช้าครับอาเก้แล้วมาแล้วครับวินีซิอุจูนี่เรียบร้อยครับนาทีที่62ครับในกระดอนยูไนเต็ดครับหนีห่างไปอีกแล้วครับโอ้โหความผิดพลาดของอาเก้ครับ ไปช้าเองครับแล้วทางด้านแนวรับก็ดันขึ้นมาสูงครับเกือบครึ่งสนามครับหลุดจังหวะนี้ก็เสร็จเลยครับ ขึ้นหน้ามันเร็วคาซิมิโร่สวิตช์บอลมาทันทีโอ้โหสวยซะด้วยแล้วโดกูลงมาใหม่สดอยู่แล้วเรียบร้อยครับโดนเก็บทันทีฮะ จังหวะนี้ โทนี่โครสรับหน้าที่เปิด ไม่ดีครับซ้อนได้ไหม จะย้อนทางครับมาแล้วไม่ล้ำครับจังหวะนี้ ซ้อนมาแล้วซ้อน speed ดิ speed ออกสิมาแล้วหลุดแบบนี้ ก้มหน้าเรียบร้อย นาทีที่86ครับ เนเกอร์ดอนยูไนเต็ดครับ ยิงเพิ่มครับจากซอนเทอร์มิน จบไปแล้วนะครับทุกคน1ฤดูกาลนะครับจากนัดแรกนะที่เราทำ challenge นะครับ เก็บตังค์1ฤดูกาลจะได้เท่าไหร่นะครับตอนเราเริ่มที่ 1,023 บาทเนาะ ตอนนี้จบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ1ฤดูกาลถ้วนนะครับรวมทั้งออสตาร์ด้วยทีมชาติด้วยนู่นนี่นั่นด้วยนะ รวม ดูโฆษณา ของรางวัล season pass ทุกอย่างนะครับ เราบวกมา 7,410 บาทนะ ก็รวมเป็น 8,433 บาทนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะซื้อได้ หลายตัวอยู่นะผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆทุกคนนี่ก็จะมีโอ้โหโทมัสปาเต้นะเดเมเล่ครับโผล่เข้ามานะครับโอ้โหรอบที่แล้ว เกือบซื้อไอ้ควาสเคเลียแม่งขึ้นมาพอดีแต่แบบเราทำ challenge อยู่ก็เลยไม่ได้ซื้อนะจ๊ะทุกคน มาไหนๆก็ สุดท้ายละมาเดี๋ยวไปแถมให้สักนิดนึงแล้วกันนะครับเริ่มฤดูกาลเลยแล้วกันเนาะ มาแน่ อันนี้เราก็เป็นประมวลผลนะของฤดูกาลนี้นะครับ ไป เปิดมาเจอเซบีย่าเลยนะจ๊ะมารับของรางวัลอีกเหรอไม่ใช่สิ มันเป็นอะไรอ่ะเป็นไม่มีเนาะตาฝาดนะครับไปตัวผู้เล่นนะครับ ก็เอา เดี๋ยวเอาฮาแลนด์มาก่อน ฮาแลนด์ลูกรัก นี่บอลฮาลโอเคแล้วก็เอา มาทางนี้นะครับทางด้านของเอปเป้นะครับรู้สึกว่ามันจะมีไอ้ภารกิจอันหนึ่งนะของอันนี้อ๋อมันรีไปแล้ว ว้ายมันให้เนย์มาร์ยิง10ประตูไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนเอาเนย์มาร์ออกนะครับใช้เป็นเวเนซุจูเนีย ก็เดี๋ยวเอา ไอ้ นั่นอยู่ไหนวะ บุโยซาก้า เอ้ยมันสับกันมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยนะอ้าวไปประมาณนี้แหละทุกคนเจอเซบีย่านะจ๊ะ อันนี้ถือว่าแถมนะ โอเคเซบีย่ามาในแผนอะไร 4-2-2 นะครับสู่หน้าเป็นไข่วะนั่นน่ะ โห เอนเนซี่ เรียกถูกเขาว่าช่างมันแล้วกันไป ต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่สนามเหย้าของเซบีย่านะฮะที่ประเทศสเปนนะครับวันนี้ครับนัดเปิดฤดูกาลนะครับเป็นแมตช์แถมฮะ แน่นานๆจะทำคลิปค่อนข้างที่จะยาวขนาดนี้สักทีนะครับ ไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่นะฮะ <laughs> 15 นาทีแรกครับเริ่มแล้วนะครับเซบีย่าเจ้าบ้านฝ่ายเริ่มเคลียร์ครับบุกจากขวาไปซ้ายมาที่อาคูน่าพาบอลขึ้นมา พาบอลขึ้นมาเองแล้ว จ่ายแบบนี้โอ้โหฟันไดดักง่ายๆครับโอ้โหแล้วขึ้นหน้ามาไม่ดีครับ บาเดดักอยู่เราต้องไปแก้ไข ออกมาแรงเกินไปครับได้เป็นลูกทุ่มครับเนกการอนยูไนเต็ด ลูกทุ่มเป็นวิจิฟันไดฮะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เควินเดอะบอยครับขอไปโอ้โหมาถึงก็มั่วซั่วแล้วจังหวะนี้ทุกคนแหมขออภัยจริงๆไม่ดี โอ้โหแล้วจ่ายมาแม่เกือบไปแล้วครับเนกการอนยูไนเต็ด มาที่เวเนซุจูเนียร์ ฮาแลนด์เข้ากลางมาให้เดอะบอยมาที่เอ็มบัปเป้โอ้โหสะดุดขาตัวเองโอ้โหจะใช้ skill ฮะแต่ skill ไม่ออก โอ้โหเกือบไปแล้วครับ ออกมาแบบนี้ยังไงครับเปิดข้ามฟากไป ทางขวาแรงเกินไป ผ่านไปจะ20นาทีครับยังไม่มีโอกาสได้ยิงครับเด็กการ์ดอนยูไนเต็ด ทำเกมอยู่ครับตรงนี้แล้วก็ไม่ดีอีกแล้วตรงนี้โอ้โห เซบีย่าเปิดฤดูกาลมาแบบดุดันนะตรงนี้ โอ้โหไม่ดีอีก ขึ้นหน้ามาฮาแลนด์ไม่ล้ำหน้ามาแล้วครับ speed มาแบบนี้ก้มหน้าซัดเปี้ยงเรียบร้อย นาทีที่26ครับในกระดอนยูไนเต็ดขึ้นนำครับจากเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ ที่เห็นตัวมันเล็กๆไม่ใช่เลยนะผมปรับให้มัน ระยะกล้องมันดูไกลขึ้นกว่าเดิมนิดนึงครับเพื่อให้เห็นเกือบทั้งสนามอ่ะ บางทีมันใกล้ไปมันมองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพิ่งมาเปลี่ยนได้ 2-3 นัดละ ลองเล่นดูนะ โลมาแบบนี้แล้วยังไงครับ บังทางไว้ก่อนเอ้าแล้วเข้าทางปืนโอ้โหเฉียดเสาออกไป เกือบครับเนกกระดอนยูไนเต็ดครับ วันนี้ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดคอานะครับนานๆที่จะได้ลงครับเดคอา ส่วนมากจะเป็นเอ้าแล้วจ่ายแบบนี้โอ้โหเสียหาย แล้ววิ่งอะไรแบบนั้นครับเนี่ย บูโน่เห็นแล้วมาแล้วครับเอ็มบัปเป้แบบปีที่จัดจ้างของเขาไม่รู้จะโดนขายทิ้งเมื่อไหร่ครับแต่ขอยิงก่อนจังหวะนี้ ตามโปรเจกต์คือต้องขายเอ็มบัปเป้ทิ้งนะครับเพื่อเอาไปย่อยนะครับทุกคน ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่แต่ก็ ไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้อยู่แล้ว ซื้อมาย่อยก็ได้แต่มันแพงอะ2,800มาจังหวะนี้แหละที่ต้องการไปแล้ว ไปแล้ว ตัวในๆมาแล้วเปิดเลียดเลียด ยิงเบาๆด้วยเอ <laughs> เรียบร้อย มาครึ่งหลังไม่มีการเปลี่ยนตัวครับทางด้านของเซบีย่าฮะ ครึ่งหลังครับทีมเยือนครับฝ่ายเริ่มเกียร์ครับในเกาดอนยูไนเต็ดบุกจากขวาไปซ้ายมาตั้งกันที่ดิแคนไลท์ ไหลเห็นแล้วโอ้โหแรงเกินครับ หาทางภาษาชี้ทำทางครับ เขาบอกว่าอะไรนะ พอชี้ทำทางแล้วจะวิ่งย้อนลงมาทำไมเราต้องจ่ายให้มัน timing มันได้จริงนะทุกคนหมายถึงจังหวะแบบจังหวะตอนมันชี้อ่ะ รีบจ่ายครับ มันจะเข้าล็อกมันพอดีเป๊ะเลย ใช่แต่ถ้าเกิดเราไปดึงอ่ะมันจะวิ่งถอยหลัง มันจะวิ่งแบบ ย้อนกลับมาครับ ต้องเป๊ะจริงๆจังหวะนี้ นี่แหละ ตวัดยิงโอ้โห แหม อุตส่าห์มาดีแล้วเชียวนะครับ โอ้โห นี่ฮะ ว่าเล็งแบบเอาเสาแรกอะแต่มันเล็งไอ้นี่เกินไป หาใหม่ โอ้โหมันจะ ดึงซะหน่อย หลังวิ่งชนกันเองอีกบาย มาที่บูโน่ สายมาโอ้โหแม่งเอ้ยมันไม่วิ่งต่อ นะยังได้อยู่ เปิดโรยๆนี่แน่ เรียบร้อย แฮตทริกไปเลยจ้า แล้วก็มาดูว่าเราจะซื้อใครบ้างนะ ผมว่า ผมจะเปลี่ยนหลายตำแหน่งอยู่ แต่ถามจริงว่าเสียดายไหมไอ้เจ้าเชโลก็เสียดายนะเตโอฮนันเดสอะไรพวกนี้ก็เสียดายนะว่าจะเปลี่ยนแบบพวกแบ็คแหละแต่ดูก่อน ว่ามันยังไงโอ้โหชนคานช่วยไว้โอ้โห DKR เกือบไปแล้ว แต่แบบพวกกองหน้ามิดฟิลด์อะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะ ขายทิ้งหรอก แต่ที่เล็งๆไว้นะถ้าเป็นกองกลางก็แฟรงกี้เดยองครับก็จะขายอยู่ โอ้โห มันเอาไปเฮ้ย เฮ้ยวิ่งไปไหนแล้ว ไป โอ้ ไม่ดีลืมดู เกือบนี่ นาบาสขึ้นมา ทางนี้แล้วยังไงครับ ดูว่าจะยังไงนะครับทางของเซบีย่า <laughs> ทำอะไรไม่ได้ครับ เคลียร์ พักอกลงสวยไปสปีดออกสิ แตะขึ้นหน้าไปอีกทีหนึ่ง พอแล้วเบาๆด้วยบีนี่เนี่ยเรียบร้อยประตูปิดกล่อง ไม่ได้ขนามือพี่เลยหนู บางทีแบบจิ้มหน้าจอบางทีมันก็ไม่แตะออกนะ <laughs> บ้าจบ 90 นาทีครับในกระดอนยูไนเต็ดครับทีมเยือนแชมป์เก่าครับ เอาชนะเจ้าบ้านเซบีย่าไปได้5-0ครับ เมื่อกี้ก็แวบไปดูโฆษณามานิดนึงนะก็ได้เพิ่มมาอีกประมาณ100กว่าบาทนะครับเป็น 8,500 ถือว่า ยอดเยี่ยมกันเทียมเจียวนะจ๊ะ ถ้าเราเล่นอีกฤดูกาลหนึ่งแล้วเราไม่ซื้อใครนี่ก็โอ้ได้เยอะอยู่นะ โอ้โหลูกชอนะครับเปรี่นะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไป ผมเห็นในกลุ่ม Dream League อ่ะมันมีคนเขารับจ้างเล่นอ่ะรับจ้างปั้นทีมอ่ะ โอ้โห แม่งโคตรโหดอ่ะเห็นแล้วแบบโอ้โหสุดยอดจริงนะครับ แต่ผมก็จำได้เขาตั้งแต่วันไหนไม่รู้ผมอันนี้ขออภัยจริงๆนะแต่ตัดที่เขาเล่นนี่คือแบบ เหมือนเขาใช้เวลาแบบ เล่นยาวๆไปเลยอ่ะแล้วแบบไม่รู้ว่าเล่นกี่รอบอ่ะโอ้โหได้ตังค์เป็นหมื่นอ่ะเพชรแบบ โอ้โหกระจุยเลยอ่ะโอ้โหเพชรแบบเยอะมากอ่ะแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากหรอกผมแค่เข้าไปดูว่าในกลุ่มมันมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าทุกคนอยู่ในกลุ่ม Dream League Thailand ทุกคนจะ มันจะมีอยู่อันนึงก็แหละถ้าทุกคนอยู่ในกลุ่มอ่ะทุกคนก็จะเห็นแหละ ผมก็เป็นสีสันของกลุ่มดีนะแต่ผมก็ไม่ค่อยไป ตอบอะไรเขาหรอกบางทีผมก็คันๆมืออยู่แต่ผมก็ไม่ทำดีกว่า <laughs> โอเค มากลับสู่เรื่องของเรานะครับ แล้วต่อไปเจอเบนฟิก้าเกตาเฟ่ใน Global Challenge Cup นะครับโอเคโอ้โหทำไมมัน บทจะอยู่กับ กลุ่มง่ายๆก็ง่ายเหลือเกินนะไม่บางทีนี่ Group of Death นะครับ เหนื่อยเหลือเกิน ปอโต้ใน Diamond Cup นะครับโอเคช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ เพ <coughs> ราะว่า เนี่ยทำ challenge นี้อยู่มันก็เลยแบบ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับสรุปก็1 เดือนพอดีนะที่ไม่ได้ลงคลิปในช่องนะครับเนี่ยเดี๋ยว เล่นอันนี้เสร็จก็เดี๋ยวไปเช็ค นู่นนี่นั่นแล้วก็ตัดก็ลงปกติ แล้วก็จะกลับมาปกติแล้วแหละ หลังจากสงกรานต์มานี่คือเละเทะมากนะครับการลงคลิปนะครับอันนี้ขออภัยจริงๆนะครับขออภัย FC ขออภัยมิตรรักช่อง N Game ด้วยนะครับที่แบบทำตัวเละเทะนะครับก็หนึ่งงานด้วยแหละหลังสงกรานต์มางานเยอะจริงๆนะครับโอ้โห ต้อง อยากขายกล้ามเนื้อนี่คือกินกระหน่ำมากนะครับ ไม่งั้นแบบไม่ไหวไม่มีแรง ต้องขอโทษจริงๆนะครับเดี๋ยวจะกลับมาเป็นปกติในเร็ววันนี้นะจ๊ะทุกคนขออภัยจริงๆนะครับโอเคไปละเดี๋ยวไปเช็คคลิปทำนู่นทำนี่แล้วครับทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคน see ya รักนะจุ๊บๆวับ